สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องจ้ะ วันนี้ตี้พาพี่น้องมาเลาะป่ากับนู่น สหาย สหายเออนะตามมานำค่ะ ตี้ว่าจะย่างไปเบิ่งเห็ดมอเรลนะคะเนาะ โซนพู้นค่ะ อ๋อ มันเคยออก ไปเบิ่งนะคะว่ามันจะออกบ่ค่ะปีนี้ ขึ้นเขาไปสูงเติบค่ะ ทางนี้ก็เลี้ยวนำค่ะ เพราะว่าปีนี้เห็ดมอเรลบ้านตี้มันค่อนข้างจะออกหลายค่ะ ไปดูนำกันจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเห็ดก็เก็บผักลงมาจ้ะ ตะกร้าน้อยคือเก่าค่ะ ไปจ้า โอ้โห ผักป่า ผักป่าโซนนี้กำลังงามเลยจ้ะ อย่างเช่นไอ้ผักอิหยังก็คือไอ้ผักกระถินป่าแม่จ้ะ กำลังสวยๆ เลย อันนี้บ่แม่นกระเทียมป่าเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นดอก นี่ค่ะ อันนี้ต้นลิลลี่ค่ะ มีพิษเด้อจ้ะ บ่แม่นกระเทียมป่าเด้อค่ะ ตี้ถ่ายให้เบิ่งพู้นนะ มันสิขึ้นอยู่จั่งซั้นค่ะ เห็นบ่น่ะ พู้นนะคะ ต้นมัน แต่มันก็สิออกดอกค่ะ อันนี้ จ้าลูก บ่แม่นกระเทียมป่าเด้อจ้ะ อันนี้ดอกไอ้ต้นลิลลี่แม่จ้ะ ดอกสีขาวเป็นพวงๆ เนาะ เหมือนดอกระฆังนะจ๊ะ แต่มันจะมีกลิ่นหอมเนาะ อันนี้มีพิษเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเก็บกระเทียมป่ากะสังเกตดีๆ ค่ะ มันจะขึ้น ใบมันคล้ายๆ กันอยู่ค่ะ แต่มันขึ้นคนละแบบอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ใบมันคล้ายๆ กันเลยจ้ะ ดมเบิ่งก็ได้ค่ะ บ่มั่นใจ ถ้าดมแล้วบ่มีกลิ่นกระเทียมก็บ่แม่นจ้ะ มันจะตีพาย่างไปเทิงพู้นเนาะ ตี้กะพามาทุกปีค่ะ ช่วงนี้ละหิมะละลายก็จะพาย่างขึ้นมา ชมวิวทิวทัศน์ หาเบิ่งของป่า ผักป่า เห็ด ผักบางอย่างเฮากะค่อยๆ เรียนรู้ไปจ้ะพี่น้อง เบิ่งจากเว็บไซต์แหน่ ซื้อหนังสือมาศึกษาแหน่ หรือจะดูตามเพื่อนๆ ก็ได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกะ อันใดที่เฮาบ่ได้เคยกิน บ่ได้เคยลองกะให้ลองแต่ละน้อยก่อนจ้ะ เพราะว่าคนแต่ละคนร่างกายบ่คือกันเนาะ บางคนอาจจะแพ้ผักชนิดอันใดชนิดหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะบ่แพ้ เพิ่นกินได้สิ แต่ถ้าเราแพ้ก็บ่ดีต่อเจ้าของจ้ะพี่น้อง ในหนังสืออาจจะบอกว่ากินได้ แต่ว่าคือจั่งคนเป็นโรคไอ้ภูมิแพ้ล่ะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นเป็นโรคภูมิแพ้ แพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่น แต่บางคนก็บ่เป็นจั่งซี้แหมจ้ะ ทางที่ดีก็เก็บมาซิมนิดๆหน่อยๆซะก่อนจ้ะ ถ้าเฮาบ่มีอาการอิหยังก็ค่อยกินต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเห็ดมอเรล ถ้าแม่นฝนทิ้งช่วงไปเพิ่นก็จะบ่ออกแล้วจ้ะ เพราะเห็ดมอเรลเป็นเห็ดฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะเนาะ เป็นเห็ดช่วงนี้ละ ฤดูใบไม้ผลิ เมื่อก่อนแต่เห็นโซนแถวๆนี้แหละพี่น้อง เฮ้ย อิหยังนั่น กระรอกหรือนก เมื่อก่อนแต่เห็นอยู่แถวๆนี้แหละจ้ะ ถ้าแม่นตีจำบ่ผิดเด้ พี่น้องก็แนมเบิ่งซอยกันเด้อค่ะ ตีจะไปช้าๆ ไปช้าๆ เพื่อพี่น้องได้เห็นนำเนาะ นอกจากว่าเขาเจ้าจะบ่เก็บไปก่อนเฮาล่ะ เพราะเขาเจ้าก็ย่างซนกันหลายอยู่ค่ะ เออน่ะก็ยังตามมาอยู่ บ่แม่นเด้อจ้ะ เพราะว่าปีนี้มันออกหลายนะ ก็เลยว่า เอ้ย ข้างเทิงนี่ติพอได้มาค่ะ เอ๊ะ คือบ่เห็นมีเนาะ เมื่อก่อนติเก็บอยู่แถวนี้แหละค่ะ มันจะมีเชื้อมันเด้อจ้ะ เดี๋ยวติเห็นต้นเพิ่น ติจะบอกว่าเพิ่นอยู่เชื้อแบบต้นแบบใดเนาะ มันจะเป็นต้นสน แต่ว่าโซนแถวบ้านติต้นสนชนิดนั้นกะมีค่อนข้างจะบ่หลายจ้ะ เป็นต้นสนแบบเนื้อแข็งๆนะ คือบ่เห็นมีพี่น้อง ถ้ามันมีก็สิแนมเห็นง่ายค่ะ เมื่อก่อนติว่าติเก็บอยู่แถวนี้เด้ ฮะ จะบอกนะว่าไม่มี โอ้ ปีนี้ตรงนี้บ่มีจ้ะ จะมีตรงใดเนาะนี่เนาะ โอเค เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นจะถ่าย รีบถ่ายให้ดูเลยเนาะค่ะ จ้ะ เจอแล้ว นี่ โอ้ย นึกว่าสิบ่เจอจ้ะ มาพี่น้อง นี่ พี่น้องให้ตีรีวิวให้เบิ่งไกลๆ เนาะ เจอแล้วจ้ะ เดี๋ยว
แล้วจ้า
รีวิวให้ดูเนาะ
นี่ค่ะ นี่ถ่ายไปไกลๆ เด้อค่ะ
คือมีดอกเดียว เออ นะ หาอีกดู ชุบ นี่ ข้างในมันจะกว้างแบบนี้จ้ะพี่น้อง ข้างในจะเป็นกว้างๆ แบบนี้ มีรูแบบนี้เด้อ แล้วอันเพิ่นจะเป็นหยักๆ หยักๆ มันคล้ายๆ เห็ดสมองค่ะ แต่เห็ดชนิดนี้ชื่อว่าเมอเรลเนาะ เห็ดสมอง เห็ดที่ว่ามีพิษร้ายแรงน่ะเป็นชื่อว่าอันเห็ดสมองวัวเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวนะคะ เฮ็ดหยังแซ่บเนาะ ส่วนตัวแซ่บหมดทุกเมนูจ้ะ ฝรั่งมันจะไปเฮ็ดซอสครีมเนาะค่ะเนาะ นี่ กินกับพวกสเต็ก พวกสเต็กปลา สเต็กเนื้อ ทุกอย่างนะคะ แซ่บ เป็นเห็ดที่หายากแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูง ถ้าเอาไปตากแห้งแฮ่งสูงค่ะ แฮ่งราคาดีเนาะ พี่น้องขอมาให้รีวิวให้ดูหน่อย นึกว่าสิบ่พ้อจ้ะ ไปหาต่อ หมานแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง ไปต่อ ไปต่อ แม่หมานแล้ว มา มา ยายแอล ว้าย นี่ นี่ นี่จะบอกนี่ค่ะ เห็ดที่เป็นพิษนี่ วุ้ย คือดอกใหญ่ ดอกโพด ดอกโม่ บักแตงค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้พิษร้ายแรง ทางฟินแลนด์ อุ้ย กล้องคือบ่โฟกัส นี่ค่ะ ทางฟินแลนด์เขากิน แต่ว่านอร์เวย์เป็นหนังสือเป็นเห็ดที่อันตรายมากนะคะเนาะ เป็นเห็ดที่ห้ามเก็บห้ามกินนะคะ เพราะว่าถึงแม้คุณจะต้มน้ำทิ้งไปหลายๆ รอบแล้วก็ซ่างเนาะ แต่ผลสุดท้ายแล้ว อันเพิ่นเอาไปวิจัย เพิ่นก็ยังพบว่ามีเชื้อ มีสารอันตรายอยู่นะคะ เพิ่นก็เลยห้ามให้เฮาเก็บกินเด็ดขาดเนาะ โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเนาะ นี่ สีเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นสีดำ อันเห็ดมอเรลเนี่ยค่ะ สามารถเห็น บางเทื่อเห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็มีค่ะ บางเทื่อก็เห็นเป็นสีดำ แต่โซนแถวบ้านตีจะเป็นสีน้ำตาลดำๆ แบบนี้เนาะ อันนี้คือเป็นพิษร้ายแรงค่ะ อันนี้คือสามารถกินได้ค่ะ แต่ก่อนจะกินคือควรจะต้มน้ำทิ้งซะก่อนเนาะ ก่อนจะนำเฮ็ดกับข้าวนะคะ โอ้ แต่ว่ามันใหญ่แฮงนะพี่น้อง งามแฮงเนาะ โชคดีค่ะ มาเจอพร้อมกัน จะได้เปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ตีจะบ่แนะนำให้เก็บให้กินเนาะ แต่ทางอื่นเพิ่นมีวิธีเฮ็ดวิธีกิน เฮาก็บ่ฮู้นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วคืออ่านในหนังสือแล้วมันเป็นเห็ดที่มีพิษร้ายแรง แล้วก็หนังสือบอกว่ามันเป็นเห็ดที่ไม่สามารถละลายไปกับน้ำได้แหม ก็เลยบ่กล้าจ้ะ จ้ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่าเพิ่นสมัยก่อนเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดเหมืองแร่อยู่นี่แหมจ้ะ แต่ว่าตีก็สิบ่พาย่างเข้าไปลึกหรอก เพราะมันเป็นอุโมงค์ เป็นเขาเข้าไปตรงหั้น ข้างเทิงนู่นจ้ะ ก็เลยจะพากลับแล้ว ป้าเอิ้นนะ เดินกลับไปแล้วก็เลาะไปข้างล่างดู ได้มาแล้วดอกหนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็สิย่างลงไปเลาะไปข้างล่างอีก นะ มันก็สิแนมสับสนระหว่างเห็ดกับดอกสนอยู่จ้ะ เนาะ แต่ว่าก็ยังโชคดี มาเจอดอกหนึ่ง พอได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พี่น้องขอมาว่าให้รีวิวให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่นว่า มา โอเคค่ะ แล้วติ๊บกลับไปเก็บผักต่อก่อนจ้ะ หยุดทำไมลูก ฮะ หยุดเฮ็ดหยัง ฮะ เห็นอีหยัง เห็นอีหยัง โอ้ย <laughs> เออนะ โอ้ย พี่น้อง เออนะ ฮ้องหา ฮ้องใส่ค่ะ โอ้ เจออีกแล้วหนึ่งดอก อู้ ดอกนี้ก็งามแท้ค่ะ นี่เห็นบ่คะ บางดอกจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เออ เออนะ เออนะ เดี๋ยวตี้เอาขาเพิ่นไว้ก่อนค่ะ เออนะ คืออันนี้แท้ หมานแท้ เออนะ นี่ นี่ค่ะ นี่ ดอกนี้เพิ่นอยากเฒ่าแน่แล้วเนาะ ดอกนี้เพิ่นยังหนุ่มอยู่ค่ะ นี่ ลักษณะดอกเพิ่นกะ บางอันเพิ่นกะจะหยักบ่คือกันเนาะ แต่ก็ได้ทั้งสองแบบละจ้า อู้ หมานแล้วพี่น้องเอ้ย หาอีกดูล่ะ เออนะ หาอีกให้แม่แล้ว หา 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 เผื่อมันมีอีก เดี๋ยวหาต้องส่องเข้าไปข้างในพุ้นจ้ะ ใส่ดู ตอนขาขึ้นมาคือบ่เห็นเนาะ เออนะ พันลงพันเห็นเนาะ มา เห็นอีกบ่ เห็นอีกบ่ มา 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 ได้แล้วสองดอก แล้วมาม่าจะเอาไปตาก เอาไปตากแล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะได้กลิ่นหอมเนาะ แต่เฮาเฮ็ดกับข้าวเลยนะคะ ต้มแล้วมันกลิ่นหอมมันก็จะออกไป มันก็จะบ่ค่อยหอมปานใด ก็ลองเบิ่งนะคะ ผู้ใดแบบเห็น เคยเห็นว่ามันมีตรงใดก็ไปเบิ่งเนาะ ปีถัดไปเนาะค่ะ แต่ต้องไปช่วงที่มัน หลังจากที่ว่าใบไม้ผลิเด้อจ้ะ ถ้าเห็นแล้วมันก็จะขึ้นทุกปี ต่อปีนี้ทางบ้านตีออกหลายค่ะพี่น้อง ออกจากที่บ่เคยเห็นหลายปานนี้ก็หลายจ้ะ เพราะเฮาไปถึงช่วงเวลานำแหละค่ะเนาะ แล้วก็เป็นสภาพอากาศเพิ่นได้เหมาะนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะมันจะเป็นอากาศร้อนเนาะค่ะ ร้อน แล้วก็มาฝนตกนำประมาณ 2-3 มื้อก็เห็ดซุมนั้นก็จะออกเลยค่ะ บ่มีอีกบ่นะ ฮะ บ่มีอีกบ่ เดี๋ยวแม่สิไปย่างไปเบิ่งข้างล่างดู นี่ได้มาแล้วสองดอก ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะมันเป็นเห็ดที่หายากจ้ะ เดี๋ยวไปเลาะอีกต่อจ้ะพี่น้อง นางเอาไปเลาะแม่อีกพุ่นได้พุ่น ปะ กลับเฮา มา เจออีกแล้วเห็ดสมอง ปีนี้เห็ดสมองออกหลายเลยค่ะ เนี่ย ดอกนี้อยากเฒ่าแล้ว เพียตัวนี้ดอกเฒ่าคือกันค่ะ อันนี้ก็เฒ่าแล้ว เห็ดสมองวัว เห็ดพิษร้ายแรง แต่ว่าเราจะมาหามอเรล เราไม่ได้มาหาสมองวัว ได้มาสองดอกจ้ะ กวางจ้ะพี่น้อง ป๊าด คือบ่ย้าน กวางน้อย มันเห็นแมวจ้ะ มันเห็นแมว ออกมากินหญ้า กวางน้อยบ่ย้านดอก ย้านอย่างอื่น มาตัวเดียว เห็นเออนะ เออนะอยู่ข้างหลัง อ่ะ ไปแล้ว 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 พุ้นน่ะ ไปแล้ว เสียงมันฮ้อง โอ้ ฮ้องเป็นตาย้านแท้ ปาลงไปเฮา ย้าน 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 อุ้ย นี่เด้ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง เอ้ย ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะ เห็ดสมอง เห็ดสมองวัว ย้าน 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 ไป กลับ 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 โอ้ ติคิดว่าติเห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดสมอง นึกว่าเห็ดมอเรลจ้ะ บ่แม่น เพิ่นหัก มาแม่ เออนะ มา ลูกสาวตี ลูกสาวตี มาแม่ เร็ว นางกะย้านคือกันค่ะ เสียงเพิ่นฮ้องเนาะ คือเพิ่นอาจจะมีลูกอยู่ใกล้ๆ เท่านั้นหรือเปล่าเนาะ เพิ่นเลยฮ้อง ฮ้องแบบให้เฮาย้านนั่นนะคะ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ฮะ ย้านบ่ ย้านบ่ <laughs> ใส่เอิ้นนะ ย้าน ย้านก็กลับลูกไป ไป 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 เดี๋ยว เมื่อกี้แล่นหนี <laughs> หนีกวางมา โอ้ ว่าสอดนี่จังใดพี่น้อง <laughs> เบิ่งนะ ผักกาดป่า แล่นหนีกวางมาสอดนี่เสยเลยค่ะ สิมาหาเห็ดมอเรลนำแหละ เรื่องของเรื่องเนาะ เออนะ เรามาสอดนี่ได้จังใด <laughs> แต่มอเรลสองดอกเลยค่ะ <laughs> ตลกแฮง มันฮ้องเป็นตาย้านอีหลีเด้อจ้ะ เพิ่นก็ย้านเฮาเนาะ เฮาก็ย้านเพิ่นเนาะจ้ะ ต่างคนต่างย้านกันติ โอ้ ผักกาด บุป่าบุดงเข้ามา ก็เลยมาพ้อผักเก็บไปนำจ้ะ บ่ได้อย่างใดก็อย่างหนึ่งค่ะ เข้ามาแล้วเนาะ โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวแต่เห็ดนี่นะช่วงนี้ มันผักติ้วก็งามๆเลย ผักติ้วฝรั่ง
ดูค่ะ ผักบุ้งฝรั่งกำลังอวบๆเลย กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ บ่อึดบ่อยากช่วงนี้ แต่ว่าเฮานี่ล่ะจ้ะ <laughs> เฮาบ่มีเมนูกินเพิ่น ป๊าด ตาสะออนเนาะ ผู้ใดมักกินมาเด้อ มาเก็บเอาจ้ะ สะออนหลายแฮง ที่ก็กินอยู่ค่ะ แต่ว่ากินบ่หลายเนาะ กินนิดๆหน่อยๆ พอหายอยากจ้ะ แต่ละปี